สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไปชมงาน เทศกาลโคมไฟ festival แสงสีแห่งเมืองปากน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน ซึ่งงานนี้นะคะเขาจัดขึ้นที่ศาลเจ้าเสียนหลอไต้เทียนกง หรือศาลเจ้าห้าพระองค์ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ภายในงานนะคะ เขาจะประดับประดาตกแต่งไปด้วยโคมไฟหลากหลายชนิดสวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งแต่ละจุดนี้นะคะก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ท่านที่เอ่อชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะ ต้องไม่พลาดโอกาสนี้นะคะทุกคน งานนี้เขาจะมีไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอเรียนว่าภายในงานนะคะ จะมีจุดให้ท่านเช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากเอ่อท่านจะได้ถ่ายภาพกับโคมไฟสวยๆในหลากหลายจุดแล้วนะคะ อ่าท่านก็จะสามารถกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ สำหรับการสักการะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำแต่ละจุดนะคะ ว่าท่านจะต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ นอกจากการกราบไหว้ขอพรในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ท่านก็ยังสามารถไหว้เทพเจ้าห้าพระองค์ แก้ปีชงได้อีกด้วยค่ะทุกคน นอกจากนี้ภายในงานก็มีการออกร้านนะคะ จำหน่ายสินค้าต่างๆมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นประเภทอาหาร มีเยอะแยะมากมายท่านสามารถเลือกหาซื้อไปรับประทานกันได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สำหรับงานเทศกาลโคมไฟที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ สำหรับศาลเจ้าเสียนหลอไต้เทียนกงนั้นนะคะ เป็นศาลเจ้าที่ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บนเนื้อที่ ยี่สิบหกจุดห้า ไร่ ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลบางปู หกสิบห้า บนถนนสุขุมวิทสายเก่า เอ่อ กมที่ สามสิบสาม นะคะ เลยเมืองโบราณไปประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้มีรูปแบบมาจากประเทศไต้หวันนะคะ เมื่อเราเข้าไปภายในบริเวณศาลเจ้านะคะ คล้ายๆกับเราอยู่ในประเทศจีนเลยค่ะทุกคน สำหรับท่านที่จะเดินทางไปชมงานเทศกาลโคมไฟที่ศาลเจ้าห้าพระองค์นี้นะคะ บัวบุษบงขอแนะนำอย่างนี้ค่ะทุกคน ให้ท่านเดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ไปลงที่สถานีปลายทางการเคหะค่ะ เอ่อ ไปถึงเวลาสักประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลงมาที่ด้านล่างค่ะ ก็จะมี เอ่อ รถสองแถวนะคะ เอ่อ ท่านสามารถนั่งรถสองแถวนี้ไปที่ชายทะเลบางปูค่ะ เมื่อไปถึง เอ่อ ทางเข้าชายทะเลบางปู ก็เดินเข้าไปนิดหน่อยค่ะทุกคน เพื่อไปชมนกนางนวลก่อนนะคะ ซึ่งขณะนี้นกนางนวลที่ชายทะเลบางปูมีเยอะมากๆค่ะทุกคน หลังจากที่ท่านชมนกนางนวลแล้วก็รับประทานอาหารที่ร้านอาหาร เอ่อ ภายใน เอ่อ บริเวณของ เอ่อ สโมสรเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็ค่อยกลับออกมา เอ่อ แล้วก็มาชมงานเทศกาลโคมไฟต่อได้เลยค่ะ ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้นะคะก็จะอยู่ระหว่างสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส กับสถานตากอากาศบางปูค่ะทุกคน ค่ะในคลิปนี้บัวบุษบงก็ได้นำภาพสวยๆจากงานเทศกาลโคมไฟเมืองปากน้ำมาฝากทุกท่านไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณ เอ่อ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆท่านทุกๆกำลังใจที่ได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ ด้วยภาพสวยๆจากงานเทศกาลโคมไฟจากศาลเจ้าห้าพระองค์ หรือศาลเจ้าเสียนหลอไต้เทียนกงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ